สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญมาก ๆสำหรับการเตรียมสอบเคมีกันนะคะ ก็คือเรื่องปฏิกิริยาเคมีอินทรีย์ค่ะ เรามีโจทย์ตัวอย่าง A level ที่มีคนส่งมาให้ดู สาม ข้อ น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ ดีเลยครับ เราจะมาดูกันว่าจากโจทย์พวกเนี้ยเนี่ยมีประเด็นไหนที่เราต้องเอ่อต้องเน้นต้องเก็บไปทบทวนบ้าง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพวกปฏิกิริยาสำคัญสำคัญอย่าง esterification saponification แล้วก็พวกปฏิกิริยาของแอลกอฮอล์กับแอลคีนนะคะ
ครับ เป้าหมายก็คือสรุปคอนเซปต์หลักๆ จากโจทย์นี่แหละครับ ให้เข้าใจง่ายๆ เอาไปใช้ทบทวนต่อได้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยข้อ สามสิบเอ็ด ค่ะ มีสาร A กับสาร B
ครับผม ข้อนี้สาร A คือ สาม-methyl butanoic acid เอ่อเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ ซี ไฟว์ เอช เทน โอ ทู ส่วนสาร B คือ pentyl ethanoate ตัวนี้เป็นเอสเทอร์ครับ
อ๋อ เอสเตอร์ที่เกิดจากกรดกับแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัว B เนี่ยเกิดจากกรด ethanoic ethanoic acid ทำปฏิกิริยากับ pentanol pentanol ปฏิกิริยาแบบนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า esterification หรือการเกิดเอสเตอร์
ก็คือเอากรดคาร์บอกซิลิกมาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ได้เอสเทอร์กับน้ำ
ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีกรดซัลฟิวริกเข้มข้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาด้วย
งั้นเรื่องพื้นฐานอย่างการดูหมู่ฟังก์ชันว่าเป็นกรดเป็นเอสเทอร์หรือการเรียกชื่อสารให้ถูกนี่คือแบบสำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ เป็นจุดเริ่มต้นเลย ถ้าเรียกชื่อผิด หรือดูหมู่ฟังก์ชันไม่ออก ก็จะไปต่อเรื่องปฏิกิริยาอื่น ๆลำบาก
ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ สามสิบสอง นะคะ ข้อนี้มีสารเยอะหน่อย P Q R S ดูแล้วน่าจะเกี่ยวกับแอลกอฮอล์กับแอลคีน
ครับ ข้อนี้ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย สามพี คือ สอง เพนทานอล อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ชนิดทุติยภูมิครับ secondary alcohol
อืม ค่ะ
ส่วน Q คือสองเมทิลโพรพีน กับ S คือสองเพนทีน สอง ตัวนี้เป็นแอลคีน
ค่ะ แล้ว Q กับ S นี่มันเกิดมาได้ยังไงคะ
Q กับ S เนี่ย เกิดจากปฏิกิริยา dehydration หรือการขจัดน้ำออกจากแอลกอฮอล์ครับ อย่าง S เนี่ย ก็เกิดจากการขจัดน้ำออกจาก P สอง เพนทานอลนั่นเอง โดยใช้กรดเข้มข้นแล้วก็ให้ความร้อน
อ๋อ ขจัดน้ำออกจากแอลกอฮอล์ได้เป็นแอลคีน
ใช่ครับ ส่วน Q ก็เกิดจากแอลกอฮอล์อีกตัวหนึ่งที่โครงสร้างเหมาะสมกัน
แล้วสาร R ล่ะคะ เห็นชื่อยาวๆ เป็น tert butyl pentanic two oil and soil อันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่า R นี่เป็นอีเทอร์ครับ อาจจะเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์ด้วยกัน หรือแอลกอฮอล์กับแอลคีนก็ได้ แต่ต้องใช้สภาวะที่ต่างออกไปจาก dehydration นะครับ อาจจะใช้กรดเหมือนกัน แต่ความร้อนหรือความเข้มข้นต่างกัน
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้โจทย์มีถามเรื่องการกลั่นด้วย ถ้าเรามีสารผสม Q R S เนี่ยลำดับการกลั่นออกมาจะเป็นยังไงคะ ใครออกก่อนออกหลัง
ครับ การกลั่นลำดับส่วนเนี่ย มันจะแยกสารตามจุดเดือด สารไหนจุดเดือดต่ำก็ระเหยง่ายออกมาก่อน
อืม ค่ะ
ในที่นี้ Q กับ S เป็นอัลคีน โมเลกุลมันไม่ค่อยมีขั้วเท่าไหร่ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลหลักๆ ก็เป็นแรงแวนเดอร์วาลส์ซึ่งมันอ่อนๆ ส่วน R เป็นอีเตอร์ แม้จะไม่ใช่มีขั้วแรงมาก แต่ก็มีขั้วบ้าง แล้วก็มวลโมเลกุลเยอะกว่า Q กับ S ด้วย จุดเดือดก็จะสูงกว่า
งั้น Q กับ S ที่เป็นอัลคีนเหมือนกัน ใครต่ำกว่ากันคะ
ก็ต้องดูที่มวลโมเลกุลครับ Q ซี สี่ เอช แปด แบบแตกกิ่ง มวลโมเลกุลน้อยกว่า S ซี ห้าสิบ จุดเดือด Q ก็จะต่ำกว่า S
อ๋อ งั้นลำดับก็คือ Q ออกมาก่อน ตามด้วย S แล้วก็ R เป็นตัวสุดท้าย
ถูกต้องครับ ลำดับจะเป็น Q S R ตามจุดเดือดที่เพิ่มขึ้นเลยครับ จะเห็นว่าโครงสร้างโมเลกุลเนี่ยมันโยงไปถึงแรงยึดเหนี่ยว แล้วก็โยงไปถึงสมบัติทางกายภาพอย่างจุดเดือดได้เลย
สุดยอดเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายข้อ สามสิบสาม ค่ะ อันนี้พูดถึงปฏิกิริยา Saponification
ครับ Saponification หรือ Saponification
ค่ะ ปฏิกิริยานี้คืออะไรนะคะ
มันคือปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสเอสเตอร์ด้วยเบสแก่ครับ อย่างเช่น เอาเอสเตอร์มาต้มกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ N A O H
อ๋อ ไฮโดรลิซิสด้วยเบส ต่างจาก Esterification ที่ใช้กรดเป็นตัวเร่ง
ใช่ครับ คนละแบบกันเลย ผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก Saponification คือเกลือของกรดคาร์บอกซิลิก หรือ carboxylate salt กับแอลกอฮอล์
เกลือของกรดกับแอลกอฮอล์เหมือนปฏิกิริยาทำสบู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือพื้นฐานของการทำสบู่ก้อนเลย ไอตัวเกลือคาร์บอกซิเลตที่ได้เนี่ยแหละครับ คือสบู่
ในโจทย์ข้อ สามสิบสาม เขาบอกว่าเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับ N A O X ได้สาร M กับ N
ครับผม ซึ่ง M ก็คือเกลือคาร์บอกซิเลต ในโจทย์บอกว่ามาจากกรดโพรพาโนอิก ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช ส่วน N ก็คือแอลกอฮอล์ ซี แปด เอช สิบ โอ
แล้วที่โจทย์เปรียบเทียบการละลายน้ำ ทำไม M ถึงละลายน้ำได้ดีกว่า N คะ ทั้งทั้งที่ N ก็เป็นแอลกอฮอล์ มีหมู่ O H ที่น่าจะช่วยละลายน้ำได้
คำถามดีครับ คือ M เนี่ยมันเป็นเกลือ เป็นสารประกอบไอออนิก พอลงน้ำมันแตกตัวเป็นไอออนได้หมดเลย มันก็เลยละลายน้ำได้ดีมาก
อ๋อ ไอออนิกละลายดีอยู่แล้ว
ครับ ส่วน N แม้จะเป็นแอลกอฮอล์ มีหมู่ O H ที่มีขั้วชอบน้ำก็จริง แต่มันมีส่วนที่เป็นโซ่คาร์บอนไฮโดรเจน หรือหมู่แอลคิล ที่ไม่มีขั้วเนี่ย ยาวตั้ง ซี แปด น่ะ
อ๋อ ส่วนที่ไม่ชอบน้ำมันใหญ่
ใช่ครับ ส่วนที่ไม่ชอบน้ำ hydrophobic มันใหญ่กว่าส่วนที่ชอบน้ำ hydrophilic มาก ผลโดยรวมคือ มันก็เลยละลายน้ำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สู้ M ที่เป็นไอออนิกไม่ได้เลยครับ
เคลียร์เลยค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้ทบทวนปฏิกิริยาหลักๆ ไปเยอะเลยนะคะ ทั้งการเรียกชื่อสาร การเกิด esterification การขจัดน้ำออกจากแอลกอฮอล์ dehydration ได้แอลคีน แล้วก็ปฏิกิริยา saponification ที่ได้เกลือกับแอลกอฮอล์ แถมยังได้เชื่อมโยงโครงสร้างกับสมบัติ อย่างเรื่องจุดเดือดที่สัมพันธ์กับแรงยึดเหนี่ยว หรือการละลายน้ำที่เกี่ยวกับสภาพขั้วด้วย
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือต้องจำแนกหมู่ฟังก์ชันให้แม่น เข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆว่าปฏิกิริยาไหนทำอะไรกับอะไร ได้ผลิตภัณฑ์หน้าตาประมาณไหน แล้วก็สามารถอธิบายได้ว่าทำไมโครงสร้างแบบนี้ถึงมีจุดเดือดสูงหรือต่ำ หรือละลายน้ำได้ดีหรือไม่ดี
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปก็อยากฝากให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะว่า ถ้าเราเปลี่ยนชนิดของกรดคาร์บอกซิลิก หรือเปลี่ยนชนิดของแอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นสารตั้งต้นเนี่ย มันจะส่งผลต่อสมบัติของเอสเทอร์ที่ได้ หรือผลิตภัณฑ์จาก saponification ยังไงบ้าง
ครับ หรือมีปฏิกิริยาพื้นฐานอื่น ๆ อะไรอีกที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ได้บ้าง การตั้งคำถามแล้วหาคำตอบแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของเคมี อินทรีย์ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ